พามาทำเมนูหลังหวยออกของผมนะครับ ไข่คั่วพริกกระเทียมครับ เริ่มกันเลยครับนำกระเทียมลงไปปั่นก่อนเลยครับ ใครไม่มีเครื่องปั่นก็โขลกเอาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเริ่มปั่นพริกกันต่อเลยครับ พริกเราก็มาซอยเล็กๆก่อนนะครับ เครื่องปั่นเขาจะได้ไม่รับภาระเยอะครับ ปั่นพริกเสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็เริ่มไปเตาะไข่ไก่เลยครับ ยังไงก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไข่ไก่ของเราเน่าหรือเปล่า สมัยนี้อากาศร้อนครับ วันนี้ใช้ไข่ไก่อยู่ประมาณ 5 ฟองเลยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติกันด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็พริกไทยป่นอีกเล็กน้อยครับ ตีให้เข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วก็เริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำกระเทียมเนี่ยครับ ลงไปคั่วก่อนเลยครับ กระเทียมเหลืองหอมดีแล้วก็ใส่พริกจินดาโขลกลงไปนะครับ หรือปั่นนะครับ ลงไปผัดให้หอมเหมือนกันเลยครับ แล้วคราวนี้เราก็ใส่เทไข่ไก่ลงไปเลยครับ ผัดให้ไข่ไก่เขาเซ็ตตัวอย่างดีเลยนะครับ เราจะเริ่มคั่วไข่ไก่ให้เขาแห้งเลยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆก็เริ่มแห้งได้ที่แล้วครับ หยอกพริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โรยต้นหอมซอยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมครับ เรียบร้อยแล้วครับ มากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แหละครับ เป็นเมนูที่วัตถุดิบถูกๆจริงๆครับ แล้วก็ทำง่ายๆมากๆเลยนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ